เกมที่เราเล่นเนี่ยใน iPad ใช่ไหม ปกติเราจะต้องใช้มือเลื่อนไปเลื่อนมา หรือไม่เราก็ต้องมีจอยคอนที่เป็นบลูทูธมาต่อเข้ากับตัว iPad หรือ iPhone ของเรา วันนี้เรานำเสนออีกวิธีหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องลงทุนซื้อจอยเพิ่ม นั่นคือใครที่มีเกม Nintendo Switch อยู่แล้ว ตัวจอยคอนของ Nintendo Switch ตัวเนี้ย สามารถที่จะต่อเล่นกับ iPad ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู วิธีแรกเลยก็คือ ดึงตัวนี้ขึ้นมาก่อน ถอดออกมา มันจะมีปุ่มตรงนี้ กดค้างไว้ ให้ไฟวิ่งอย่างนี้นะ พอไฟวิ่งปุ๊บ เราไปที่บลูทูธในหน้าของ iPad กดค้นหาจะมีคำว่า Joy-Con L ขึ้นอยู่ เห็นไหม ถ้าใครไม่ขึ้นให้ปิด และเปิดบลูทูธใหม่อีกหนึ่งครั้ง นี่ Joy-Con L มาแล้ว กดได้เลย รอมันเชื่อมต่อนิดนึง โอเค ทีนี้มันจะไปอยู่ข้างบนแล้ว Joy-Con L เชื่อมต่ออยู่ เราก็มาทำอีกข้างหนึ่ง เหมือนกันเลย กดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะ ค้างไว้ พอไฟวิ่งปุ๊บ ไปดู Joy-Con R ขึ้นมาปุ๊บ กดเชื่อมต่อ รอแป๊บหนึ่งให้มันจับคู่ ทีนี้เราจะมี Joy-Con L และ Joy-Con R ที่เชื่อมต่ออยู่ทั้งคู่ หลังจากนั้น เราก็เอามาใส่ตัวนี้ของเราได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูว่าจอยคอนของ Nintendo Switch เล่นได้ลื่นไหลแค่ไหน ไปดูกัน
สำหรับเราคิดว่ามันใช้ได้ดีเลยนะ ยังไม่เจอปัญหาดีเลย์หรือกระตุกเลย ใครที่มี Nintendo อยู่แล้ว ลองทำตามดูได้นะ ประหยัดเงินค่าจอยใหม่ไปตั้งหลายบาท